มาที่นี่ล่ะถูกต้องแล้ว เพราะที่นี่มีแต่ของดี <laughs> ของแท้
ของแท้
อย
ากได้ นะอยากได้ไหม
อยากได้เจ้าอยากได้เจ้า
อยากได้แบบไหนล่ะลูก
ข้าเจ้าเนี่ยอยากได้ของที่แบบว่า ผู้ชายรัก ผู้ชายหลง
อ๋อเสน่ห์นะเมตตา
ใจเจ้าใจเจ้าอาจารย์
ต้องน้ำมันพลายนี่เลย หญิงวนซ้าย ชายวนขวา ว่าแต่ว่า ลูกก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
เป็นลูกครึ่งเจ้า
ลูก ลูกครึ่งควบสอง เอาไม่ใช่บอลนี่
แต่คล้ายๆกันนะเจ้า
คล้ายๆกัน
เป็นโกรับลูกอย่างเดียว
เป็นลูกครึ่งเหรอ
เจ้า
ไม่ต้องวนซ้ายไม่ต้องวนขวา เทให้หมดขวดละเลงหน้าได้เลยลูก
สาธุสาธุเจ้า อาจารย์เนี่ย เชื่อมจิตถึงกัน
น่ารักเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด
ปัดหนังเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวปัดถีบหน้าไง อย่าทำก็เลาะกระติกอาจารย์
ลูกค้าอาจารย์
อา
อาจารย์
ฮะ
สำหรับผมนี่ขอของดีๆตลอดชีวิตนะอาจารย์
ไม่ต้องห่วงของอาจารย์เนี่ยดีทุกอย่างไม่ใช่ดีธรรมดา
อู้ดีอย่างไร
ดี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 
ดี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 
ไอ้สัตว์
ลงลง ลงเบาอาจารย์เอานี่อยู่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
มันด่าอาจารย์ไอ้สัตว์
อาจารย์เดี๋ยวเมื่อกี้เพลงอะไรอะฟังแล้วมันลื่นหูดีจังเลยงั้นงั้นผมขอสักอันด้วยได้ไหม
ได้ไม่ใช่ปัญหา เอาเอาไปก่อน
คุณครับอาจารย์
ของผมของผมสักอันอาจารย์
สำเนียงอย่างนี้คนใต้หรือเปล่าเนี่ย
คนกรุงเทพ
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 อยู่แถวไหนอ่ะ
วงเวียนใหญ่
ตรงไหนนะ
ซอยสาราพีที่ว่าติดกับร้านข้าวมันไก่
อ๋อข้าวมันไก่เจ้านี้ใช่ไหม
ใช่
ที่กินเข้าไปคำแล้วจะพูดคำเดียวแล้วว่าอืมอร่อย ไม่ต้องห่วงของอาจารย์น่ะของดีทุกชิ้นเออเนี่ยอยู่ยงคงกระพัน
อยู่ยงคงกระพัน
ไอ้สองตัวนี้อยู่ไปวันๆ
อยู่หลายวันแล้วอาจารย์
เออเอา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 นี้ไป
สาธุ
แล้วก็อย่าลืมไปบอกชาวบ้านล่ะของดีอยู่ที่นี่ให้มารับกันได้เลยไปบอกให้ทั่วเลยทั่วหมู่บ้านเลยนะ ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจอาจารย์ไม่คิดสตุ้งสตังค์
อาจารย์ใจดี
อาจารย์พูดเรื่องสตังค์เองเลย
อาจารย์มีเมตตาอาจารย์มีเมตตาผมต้องได้เมียใหม่อย่างแน่นอนเลยงานนี้
ใครอยากเป็นเศรษฐี
จาระซี่จาระซี่
ใครอยากขี่รถทัวร์
จาระซี่จาระซี่
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
จาระซี่จาระซี่
ใครอยากตัวหุ้มทอง
จาระซี่จาระซี่
ใครอยากเป็นหมา
จาระซี่จาระซี่โอ้ย
หอนเสมือนเลยชาติหมา
บ้าหรือไงอาจารย์
เล่นเหมือนตลกอะไรนะ
เล่นอย่างตลกคาเฟ่
อาจารย์หยอกหยอกหยอก
ชวนชม ชวนชม
ไอ้มา
ชุด เฮ้ย เออ
เอ็งคิดจะตีตายกลัวผู้ใหญ่เหรอ
เฮ้ย
อย่าลืมว่าผู้ใหญ่เพิ่งจะตายนะเว้ย
เฮ้ยพวกน้าพวกพี่เข้าใจผิดกันหมดแล้ว ฉันแค่จะมาคุยกับชวนชมเฉย
ไอ้มาดย่าใจอีนะเจ้ามันหมอเหมาะเจ้า ไอ้มาดอะ ปิกไปบ้านไอ้มาดเตอะ ไอ้มาดย่าจีอีนะเจ้า ชวนชมพวกก็จะลำบากใจเจ้า
ใช่
ไอ้มาดเอ้ย กูไม่นึกเลยนะว่ามึงจะเป็นคนแบบนี้ไปได้
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักอย่างเลย จะไม่อธิบายดีกว่าอธิบายไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะพวกพี่พวกน้านะ ตัดสินฉันไปแล้ว
ตัดสินฉันไปแล้วก็เห็นอยู่กับตา
เห็นอยู่ก็เห็นอยู่ตรง
น่าเป็นไปได้เลย
โอ้ย ชายเอ้ย ทำไมมันเกิดปัญหาอีลุงตุงนางขนาดนี้วะเนี่ย
น่ากินทั้งนั้นเลย
ไอ้จาน
อะไรลูก
อยากกินอยากกินไก่มึงดิ
โอ้เอาสิลูกเอ้ยแล้วก็ไม่บอกอาจารย์ล่ะ
จาน
อะไร
กูอยากกินมาก
อ๋ออยากกินบ้างเอาเอาเอาสิลูกเอาเอาเอาเออมันมีตั้งหลายไม้เนี่ยลูกเออ
จาน
เอาเอาอีกเอาไปแดกให้หมด
เออกูจะเตะอยู่บ้างเออแม่งกู
ไอ้เต๋า
ครับ
วันนี้เองทำงานได้ดีมากเลยนะเว้ย ป่านเนี่ยคนในหมู่บ้านคงเกลียดไอ้มาดกันหมดแล้ว
แผนต่อไปจะเอาไงดีอะ
จะเอายังไงก็เตรียมตัวยิ่งใหญ่สิวะ <laughs> คนในหมู่บ้านเนี่ยมันช่างหลอกง่ายเหลือเกินเว้ยไอ้เต๋า
ครับ
แล้วเนี่ยของขลังเราแจกไปเยอะไหมวะ
ก็พอสมควรนะอาจารย์
ของราคาไม่กี่ร้อย
ใช่
แต่สิ่งที่ได้มามันคุ้มกว่ากัน
หมูอร่อยมากว่ะอ่ะ
เออเข้าใจมาก
กินแล้วลูกกินให้เต็มที่
อาจารย์เอาไหม
อ่า
อาจารย์เป็นเก๊า
แต่เอาเอาได้แต่ให้ไป
ชวนชม ชวนชมอยู่กับเจ้าชวนชม
ชวนชม นี่พวกเราเองนะไม่ต้องกลัวมาเปิดประตูให้หน่อยอาจารย์มีเรื่องจะคุยกับชวนชม
เจ้าเจ้า สวัสดีเจ้าตัว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ เอ่อมีเรื่องอะไรกันเหรอจ๊ะทำไมมากันเยอะขนาดนี้
คือว่าอาจารย์เนี่ยสังหรณ์ใจว่าบ้านหลังเนี้ยมันจะมีสิ่งไม่ดี
สิ่งไม่ดี ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่จ๊ะ
ขออนุญาตให้อาจารย์เข้าไปตรวจภายในหนูหน่อยได้ไหม เออภายในบ้านน่ะ
เออ
เข้าไปเถอะตัว
เออใช่ อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ เราต้องรีบเอาเสนียดจังไรออกจากบ้านเรือนของเรา
ใช่แล้วพวกเราทุกคนก็จะเข้าไปไม่ต้องกลัว
เออ
เพื่อความสบายใจของทุกคน
ใช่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 
ไปละตัวไปเถอะเนาะ
นะจนจม
ก็ได้จ้ะ
ไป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  โอ้ย เรื่องชมคำเดียวก็ไม่ได้
ใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ต้องขึ้นไป
เอ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แล้วไม่คิด
ทำไมไม่ขึ้น
เราเข้าไปด้วยกัน
อะไรอ่ะ
ผมผมแย่ผมแย่
เป็นไรเหรอคะอาจารย์
บ้านหลังเนี้ยมันมีสิ่งไม่ดีอยู่
เฮ้ย
อะไรวะ
สวัสดีเพื่อน
อุ่น
อ๋อ
นี่ไง
ใครมาทำแบบนี้อ่ะ
ใช่ คนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้นะมันต้องเฮี้ยจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
เบาได้เบา นางหนู
ค่ะ
ห้องนอนเองอยู่ไหน
ไปทางนี้ค่ะ
ไปทางนี้
จ้ะ
เองไม่ต้องตามไปนะเดี๋ยวข้านางหนูเข้าห้องสองคน
อืมจาน ขออยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ตลอดเลย ไป พาเข้าไป
ทำไป
ที่นอนใครอ่ะ
ที่นอนหนูแล้วจ้ะ
นอนกันกี่คน
สองคนจ้ะ
ที่นอนเล็กแค่นี้นอนสองคน นอนกันยังไงวะ
เอ่อผู้ใหญ่ก็ชอบนอนข้างล่าง
แล้วหนูล่ะ
นอนข้างบน
โอ้นอนซ้อนกัน
นอนบนชั้นสองจ้ะ
อ๋อ ของแรงมากเลยเนี่ย ร้อนไปหมดเลย โอ้ย เอา หนู อาจารย์ว่าทางที่ดี หนูปิดตาเหอะ
นี่มันบ้านหนูเองอะคงไม่มีอะไรหรอกมั้งจ๊ะ
เชื่ออาจารย์ของมันแรงมากเลยนะเดี๋ยวเองช็อกหัวใจวายไปทำไงอะ
เอางั้นนะจ๊ะ
ปิดตาเลย
จ้ะ
เออ อันตรายมาก เอ้ย ตกอกตกใจหมด ปิดให้สนิทสิ
อ๋อได้จ้ะ
เกิดเสียงอะไรขึ้นนะอย่าเปิดตาล่ะ
จ้ะ
มึงนี่ตลอดเลยว่ะ คุณ ได้กูเสียงดังทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลิ้นเยอะนักนะมึง กะเอากูตายเลยเหรอ ไอ้เว้นอย่าอยู่เลย
อาจารย์เหงื่อโคตรคมเลย
ฟันกูนี่เป็นไง นิ่งกันสินิ่งกันสิ ไอ้มาด กูไม่นึกไม่ฝันเลยว่ามึงจะชั่วได้ขนาดนี้ เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเองจะอ่านจดหมายพี่เมื่อไหร่ เพราะโทรศัพท์หาเองเองก็ไม่รับ ชวนชมเอ้ย พี่ก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัวหรอกนะ แต่พี่ยืนยันเลยว่าพี่ไม่ได้ทำร้ายเพื่อนของพี่ พี่จะหาหลักฐานเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ให้ได้ ถ้ามีอะไรอยากคุยกับพี่พี่จะไปอาศัยอยู่หมู่บ้านใกล้ๆสักพัก พี่มาศ
พี่มาศ